สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pure Minimal Channel นะคะ วันนี้เราจะมา อยู่กันที่ร้าน บ้านบางเขนนะคะ ตรงแถวเกษตรนะคะ ทีนี้ ยุคโควิดหลังจากที่โควิดได้พอจะ หมดไปลงบ้างแล้วนะคะ พอมาถึงบ้านบางเขนเนี่ย เราก็จะต้องเสียค่าเข้าคูปอง 20 บาทใช่ไหมคะ แต่คูปอง 20 บาทนี้นะคะ สามารถที่จะแลก เหมือนเป็นส่วนลดนะคะในการ ซื้ออาหารหรือว่าน้ำที่อยู่ใน บ้านบางเขนได้นะคะ สมมุติว่า 70 บาทลดไป 20 บาท ก็จะเหลือ 50 บาทนี้นะคะ หรือว่า6แก้วละ60 บาท ลด 20 บาท ก็จะเหลือ 40 บาทนะคะ อันนี้เรา มากัน2คนนะคะ ก็มี2ใบ เดี๋ยว เราก็ตอนนี้ก็รอเราสั่ง น้ำที่ร้านไปแล้วนะคะ เขาก็จะได้ บัตรคิวแบบนี้มา เดี๋ยวก็จะรอให้มันสั่นนะคะ พอมันสั่นก็ ถึงตาคิวเราที่เราจะต้องไปเอาน้ำที่เราสั่งแล้วนะคะ อันนี้เป็น EP เริ่มต้นเริ่มแรก เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าในการเริ่มต้นหลังโควิดนะคะ กับบ้านบางเขนนะคะ New Normal นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็น New Normal หรือเปล่า แต่ว่าก็เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ให้บริการดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ ถ้าชอบกด Subscribe ที่ช่อง Pure Minimal Channel นะคะ หรือ ในเพจ Facebook ครัว Minimal ได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย